สวัสดีครับผมชื่อกฤษกรนราอาจหรือแวนแวนวาวครับ ผมชอบผู้หญิงมากมายทั้งนักข่าวนักพากย์และนักร้อง วันนี้ผมจะมาปลดปล่อยความเขินในใจทั้งหมดที่อัดอั้นในใจใน ยอดหญิงในดวงใจ by กฤษกร
君の虜になってしばらくいっそあの忘れずじすれのの。